โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า อ่า โอ้สวัสดีอ่าจิบิลักเอ่อ <laughs> อ่า วันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Super Pace Mountain นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับเอ่อคุณกิมิลักนะครับเออโอเค เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับ
เราไปเริ่มกันเลย
สวัสดีครับ
โอเค มา โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกที่เราจะไปลองนะครับ Exploration at its finest นะครับ ก็มันจะเป็นยังไงเราไปลองเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการอ่าเข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นจุด spawn สี่อัน มีอันนี้ควันขึ้น อันนี้อ่าเรืองแสง อันนี้ไฟ อันนั้นก็เรืองแสง ไม่ครับ อันนั้นอันเออใช่ อันนี้เรืองแสงนะครับ ก็ อ่า เราจะทำการกระโดดลงข้างล่างเลยนะครับผม ว่ามันจะมีอะไรไปดูกันนะครับ ก็อ่า
วิ
อ่า คุณกี้มีรักครับคุณคิดยังไงกับสิ่งนี้
ไม่รู้ว่าแต่มันเหมือนรูที่ใครมาขุดไว้เป็นรูนอน
ใช่ อ่าโอเคครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปสำรวจคนละที่เลยดีกว่า อ่า โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาน้ำแข็งนะครับ เพราะที่ผมกำลังปีนขึ้นไป
เอฟเฟกต์
โอเคครับ ผมก็มาถึงยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อะ
แต่ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอเคครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมก็เห็นอะไรไม่รู้ ลงมาจากภูเขาอย่างสูงเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรนะครับ โอ้โห เฮ้ย ดาบยิงได้ท่านผู้ชม ตรงนี้เหมือนจะเป็น อู้ ท่านผู้ชมดาบเต็มเลย
โอ้ เข้าไปยังไงวะ
อู้ระเบิดท่านผู้ชมระเบิด
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเล่นระเบิดกันนะครับ
อุ้ยอุ้ย
ว่ามันจะเป็นยังไงไปดู โอเคครับท่านผู้ชมผมว่าอ่า เราไปแบบต่อไปเลยดีกว่านะครับ อ่าแบบนี้อ่า ไม่เอา skip skip ไม่เอาไม่เอา โอเคครับอ่าแบบนี้มีชื่อว่า Awesome Hangout นะครับผมโดย Nice Guy ศูนย์นะครับ This going to be a very good when I'm done please come back with อ่านไม่ทัน
ไนซ์ ไก่
โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูในตัว map กันเลยนะครับ
เสร็จแล้วไวจังวะ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เอ่อเอ่อมัน Awesome Hangout ตรงไหนนะครับท่านผู้ชม
อะไรเนี่ย
ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นอ่า
นี่คือบล็อกอะไร เหมือนบล็อกที่เขาสร้างไม่เสร็จหรือเขาไม่ได้เอาออก เนี่ยหลังคาโบอยู่ตรงเนี้ย
น่าจะไม่ได้เอาออก โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเกียร์เถอะครับ อันแรกจะเป็นพายนะครับผมพาย ก็คนนั้นกิมิระครับมานี่นะครับ
ฮะ
โป๊ะโดนไพ่เข้าหน้าเอาไม่โดน โป๊ะเข้าหน้า เข้าหน้า เข้าหน้า มันมันปาใส่หน้ากันไม่ได้
อะไรมันเหมือนปลาตรงหลังนะปลาไปข้างหลัง
โอเคครับอันต่อไปก็จะเป็นคัพเค้กกินแล้ว
แอะ
กินกินแล้วตัวระเบิดทาโก้นะครับผม ต่อไปเหมือนจะเป็นกล้วยนะครับ เอ้าท่านผู้ชม ผมหยิบกล้วยแต่พอถือขึ้นมาปุ๊บเป็นพิซซ่าท่านผู้ชม
พิซซ่าต่อไป
พิซซ่า
ชีสเบอร์เกอร์
ชีสเบอร์เกอร์นะครับผม
ชีสเบอร์เกอร์
เอ้า กินกินปุ๊บหายไปทั้งอันเลยครับ
ต่อไปก็เบอร์เกอร์
โอเค ต่อไปเบอร์
เอ้า ชีสเบอร์เกอร์กับเบอร์เกอร์ปกติมัน
มันก็อันเดียวกันโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในตัวคลับกันเลย
ต่างกันแค่ลาย
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นเต้นนะครับผมเป็น
อันนี้คืออะไร
dance floor ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า
แล้วอันนี้คือบล็อกที่เขาไม่ได้เอาออกนะครับ
เหมือนที่บริการนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าคลับแบบเขียวๆหน่อย
และนี่คือที่วิ่งขึ้นไปดาดฟ้างั้น
ข้างล่างก็จะเป็นลาวานะครับผมแล้วก็จะทำการทดสอบดูนะครับว่ามันร้อนหรือเปล่า แล้วก็ตายเลยนะครับ โอเคไป map ต่อไป โอเคครับ อ่า เรามาต่อเลย โอเคครับ เกมต่อไปมีชื่อว่า Cool Game นะครับผม อ่า ก็มันจะมันจะ cool หรือเปล่า
คู่เกม คำอธิบาย นี่
นะครับ เราเราไปดูกันเลยว่ามันจะ cool หรือเปล่า โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ใน
เกม
Cool Game แล้วนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่า
โอ้ map Roblox ธรรมดาโอ้โห map
ใช่ มันเป็นแบบ Roblox ธรรมดาเลยครับท่านผู้ชมว้าวท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นอ่ายูทูบเบอร์หลายคนอย่างเช่น อ่าแบบผมไม่รู้อ่ะผมผมไม่รู้ใครดีชักบล็อกมั้งไม่รู้
map เก่าแก่มาก map
โอเค
เก่าแก่มาก
อ่าท่านผู้ชมน่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรบ้างก็ map ต่อไปนะครับ
ดีดีดี ดีดีดี
โอเคครับเดี๋ยวเราไป map ต่อไปเลยนะครับ
ดีดีดี
อ่า เอ้ย map นี้ดูดีนะครับท่านผู้ชม
ดีดีดี
Green Willy
แบบนี้ดูดีรีบเข้าเลย
มันชื่อว่า Green Willy Beta นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่า
แบบนี้เขียนว่าลาเหล็ก
Green Willy จะเป็นยังไง
teleport เราก็อู้มีหน้า loading ด้วย
ใช่ท่านผู้ชม
แต่ยังไม่หมด ดูขอบด้านบนสิ
Loading Access
ขอบด้านบนคงเก็บไม่หมดว้าว
อันนี้มันภาพพี เอ็น จี เนี่ยนะครับ โอ้โห ภาพ พี เอ็น
ไหนของอะไรอยู่ไหนมองไปรอบๆเห็นแต่พื้นธรรมดา
โหลดมาก ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นช่องข้างบนไหมครับท่านผู้ชมมันมีช่องเล็กๆอยู่ ซึ่งมันเป็นแค่ base plate โง่ๆโอเคไปท่านผู้ชมเราไป
โหลดอะไร
map ต่อไปกันเถอะโอเคครับเรามา map ต่อไปกัน map ต่อไปมีชื่อว่า จุดพักใจ แล้วก็ description มีชื่อว่าจุดพักใจจุดพักใจ
นิวอะไรสักอย่างจุดพักใจ
จุดพักใจ จุดพักใจ โอเค ไป เราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
เรามาดูกันสิว่า map copy map นี้มันจะเหมือน map จริงหรือเปล่าผมเดาว่าไม่เหมือน
โอเคครับ โอ้หน้าเหมือนกันเดะเลยครับท่านผู้ชม หน้าโหลดนี่โอ้โห
แล้วของ
ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าอันเดียวกัน
โอ้โหโอเคผมไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูฉากหลังเนี้ยมันเป็นฉากหลังโล่งๆแล้วแบบก็เป็นแบบพิงพิกกี้นะครับผมท่านผู้ชมแบบอ่าเป็นฉากหลังพิกกี้โอเคผมว่า map มันแย่เกินไป map ต่อไป โอเคครับท่านผู้ชม map ต่อไปมีชื่อว่า Military Base War นะครับ มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
จริงๆมีแมป
นะครับ
มีแมปต้นอยู่ Water ทู
วี ไอ พี coming soon โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง
โอเค
ไปดู
ไปเราก็วู้
เฮ้ยท่านผู้ชมมันก็ดีอยู่นะเฮ้ยท่านผู้ชมมีทีมสวัสดกับ เอฟ บี ไอ นะครับผม ก็
มาเร็ว เอฟ บี ไอ open up ไปไป
ก็คือ เราเราเราชิงธงนะครับผมเราต้องชิงธงในแบบรอบ
ว่าแต่ธงอยู่ไหน
map นะครับผมเราต้องชิงรอบ map
อ๋อนั่นไง
โอเคไปเราไปชิงกันเถอะท่านผู้ชม
ตรง โอ้แบบนี้น่าสนใจที่สุดที่เล่นมาแล้วว้าว
โอเคครับเออ ใช่ครับท่านผู้ชม แล้วทำไมดาบคันตนะมันจิ๋วอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
อ๋ออาจจะเป็นโยรุเล็กก็ได้
<laughs>
อาจจะเป็นคาตายุก็ได้โอ้นี่ไงคาตายุ
คาตายุ คาตายุนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยนั่นมันคุณไทม์ครับ แล้วทำไมตอนที่ผมถือปืนแล้วมือผมกลายเป็นสีดำหรือว่าเขาจะให้ผมเล่น first person เฮ้ย
นี่ไงมือผมก็คือสีดำ
เฮ้ยท่านผู้ชมครับเราต้องไปยึดธงครับ เฮ้ยนั่นไงท่านผู้ชมผมเจอคุณกิมิรักแล้วนะครับ
ปึ๊บโอเคชักปืนก่อนโอเคเสร็จ
เอฟ บี ไอ open up อ๋อยังยังยังเอ้ยเว้ย
หุ้ย ยิงโป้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 ง
ท่านผู้ชมครับโป้งโป้งโป้ง
โป้งโป้งอุ้ยตก
ปืนใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เราจะใช้อ่า
ใช้อีโต้
คาตาลุนะครับเอาคาตาลุก็ใช้ไม่ได้ครับทีนี้อ่ะ
อะไร
ก็นึกว่าเกมดี
อ้าวโยรู้ก็ใช้ไม่ได้
สุดท้ายโดนหลอกนะครับท่านผู้ชม เราก็จะมายึดธงนี้เลย
อุ้ย
ไม่อะเขาขโมยธงผมท่านผู้ชมเนี่ย
โอเคแบบนี้น่าสนใจ
เนี่ยท่านผู้ชมดู ปืน ปืนเนี่ยปืนก็อ่า ยิงไม่มี damage นะครับ หรือว่ามี
ไหนดูดิ
ใช่ครับท่านผู้ชมปืนยิงไม่มี
โป้ง
damage แถมอ่าคันตานะก็กลายเป็นคาโยรุอีกนะครับ
ไม่มันคือคาตาลุ
คาตารุใช่ คาตารุเหมือนฮันตารี่เลย เอาท่านผู้ชมว่าคนกิมิรักแตะไฟแล้วก็ตายนะครับผม โอ้โหโอเคผมตายด้วยกันแล้วกันอูบหนึ่งมาโอเคครับท่านผู้ชมผมว่า
มาแตะ
อ่า พอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ ก็อ่า อ่า คุณกิมิรักครับท่านอ่า คุณกิมิรักคิดยังไงเกี่ยวกับ map ที่เราไปดูมาครับ
แบบที่ผ่านมาโคตรจะโศกกลางแต่แบบสุดท้ายน่าเล่นหน่อยแต่ว่าปืนมันยิงไม่ได้โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับท่านผู้ชมอ่าอ่า ผมก็ผิดหวังในเกมสุดท้ายนิดหน่อยนะครับผมแต่มันก็เอาเอาเหอะนะครับผมเกม Roblox อันเก่ามันก็ต้องมีสคริปต์เสียอะไรบ้าง โอเค ผมไปแล้วนะครับ
เกมโบราณฮะ
โอเคครับท่านผู้ชมอ๋อผมลืมบอกไปนะครับผม ไออ่าการไป map random อย่างเงี้ยครับ ผมจะทำเป็นซีรีส์นะครับผมเป็นซีรีส์ที่มีหลาย ๆ ตอนรวมกันไว้นะครับ ก็อ่า อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามก็แล้วกัน โอเค ท่านผู้ชม ผมไปละสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป โอเค บ๊ายบายครับท่านผู้ชม
ต้องผมมีแต่ไม่ต้องก็ได้
<laughs>